สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วิธีลง mod เสียงนำทางภาษาไทยไปที่ตัวเกมใน Steam ของเรา แล้วก็ไปที่ Workshop ค้นหาคำว่าเสียง แล้วก็กด Enter ค้นหาอย่างอื่นจะไม่เจอนะ ให้พิมพ์คำว่าเสียงอย่างเดียว มันจะขึ้นมาอันเดียวแบบนี้ก็คืออันนี้แหละ Thai Voice Navigation แล้วก็กด Subscribe mod นี้จะมีอยู่ สอง เสียง คือเป็นเสียง Google Translate กับเสียง Yuki เสียง Yuki จะเป็นเสียงน่ารักน่ารักหน่อย เวอร์ชันหนึ่งจุดสี่เจ็ด ใช้ได้ กด Subscribe มันก็จะโหลดอัตโนมัติแล้วก็เข้าเกมดู ไปที่ Mod Manager แล้วก็หาดูเสียงนำทางภาษาไทยเป็นรูปชัดๆแบบนี้เลย ของผมมัน Activate ไปแล้วมันจะเป็นปุ่มสีเขียว ถ้าคนไหนที่เพิ่งโหลดมาใหม่ ปุ่มกลมๆเนี่ยจะเป็นสีเทา ให้ดับเบิลคลิกมันจะไปอยู่ที่ Active Mod ก็คือเราเปิดการใช้งาน อันไหนที่เปิดการใช้งานแล้วจะอยู่ฝั่งขวาตรงนี้ ถ้าใครเสียงไม่ออก แนะนำให้ย้าย คลิกแล้วย้าย เลื่อนขึ้นไปข้างบน กด Increase Priority ก็คือลำดับความสำคัญ ขึ้นไปข้างบนบน ถ้าใครเสียงไม่ออกนะ ของผมอยู่ข้างล่างยังออกเลย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ให้มันขึ้นคำว่า Active แล้วเป็นปุ่มสีเขียวๆ ก็กด Confirm Change แล้วก็ลองเล่นตามปกติ มันจะมีเสียงก็ต่อเมื่อเราตั้ง Mark Map ไว้ หรือว่าพอเราไปรับงานมันก็จะมี จี พี เอส อัตโนมัติใช่ไหม สมมุติถ้าเราไม่ได้รับงานไปที่แผนที่เราจะไปตรงนี้ เราปักหมุดปั๊บ นี่ อันนี้คือการวาง จี พี เอส ระบบเสียงนำทางมันก็จะเปิดใช้งาน แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดเสียงนำทางใน Option เสียงมันก็จะไม่ออก เราต้องไปตั้งค่าก่อน ไปที่ Option ไปที่ Audio เลื่อนลงมา หัวข้อ Voice Navigation ตรง Enable Voice Navigation เนี่ย ถ้าติ๊กถูกก็คือเปิด ถ้าไม่มีติ๊กถูก เสียงมันจะไม่ออก เราต้องติ๊กถูกก่อน เสียงไทยมันจะมีอยู่ สอง แบบอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ มีเสียง Google Translate ก่อนที่จะไปฟังเสียงเลื่อนขึ้นมานิดนึง ตรง Voice Navigation Volume ให้ปรับเยอะๆ ถ้าปรับน้อยเสียงมันก็จะเบา กด Preview ตรงนี้ได้
เริ่มต้นนำทาง
นี่คือเสียง Google Translate
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
ลองลดเสียง Navigation Volume ดู กด Preview
กลับรถ
เห็นไหม ไม่ได้ยินอะไรเลย มันมีความเกี่ยวเนื่องกัน เพราะฉะนั้นต้องปรับให้ดีๆ ไปฟังเสียงของ Yuki เสียง Yuki จะเป็นอนิเมะอนิเมะ
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว วิ่งตรงต่อไป ชิดซ้าย ชิดขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ใช้ทางออกด้านซ้าย ใช้ทางออกด้านขวา เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่หนึ่ง
มันก็จะประมาณนี้ ไม่ต้องกดเซฟก็จะปรับให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ออก แล้วก็เริ่มเล่นเกมตามปกติ สำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้เปิดเสียงนำทาง จี พี เอส เพราะว่าถนนในเกมเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนเวลาเจอทางแยกอะไรอ่ะ พอเราแยกไปปุ๊บมันจะมีแยกย่อยไปอีก เราจะไม่สามารถตัดสินใจในทันทีได้ว่าเราจะเลี้ยวหรือต้องตรงไป ถ้าไม่ได้เปิดเสียงนำทางอะนะ เราจะตัดสินใจไม่ได้ทันที แต่ถ้าเราเปิดระบบเสียงนำทางอะมันจะรู้ได้ทันทีว่าเราต้องตรงไปหรือว่าต้องเลี้ยว เสียงมันจะคอยบอกเราอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจำเป็นในเกมนี้นะ ถนนมันเยอะมาก เราไม่ได้เดินทางเส้นเดียวประจำ ถ้าไปผิดทางเลี้ยวผิดเนี่ยต้องเสียเวลาอ้อม เสียเวลาหาที่กลับรถ เพราะว่าเราจะเลี้ยวแยกนี้ใช่ไหม แต่ลืมเลี้ยว เราก็เลยต้องเสียเวลาไปหาที่กลับรถเอาข้างหน้า ถนนไฮเวย์อ่ะมันเส้นยาวมันตรงยาวกว่าจะเจอแยกหนึ่งก็ยาวนะ อาจจะส่งงานไม่ทัน อาจจะโดนหักเงิน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ